ภาพน้ำท่วมถึงเอวเด็กๆ เล่นน้ำกันบนถนนที่กลายเป็นคลองไปแล้วเนี่ย มันเป็นภาพที่เราเห็นกันจนชินเลยนะครับ แทบทุกปีเลย แต่เบื้องหลังภาพพวกนั้นเนี่ยมันคือความเสียหายมหาศาล คำถามที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันก็คือ เราทุ่มงบประมาณลงไปกับเรื่องนี้ ปีหนึ่งมึงเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน แต่ทำไมปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากมันไม่เคยหายไปไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับว่าเบื้องหลังวงจรที่แก้ไม่ตกเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ จากบทวิเคราะห์ที่เราได้มานะครับ มันชี้ให้เห็นตัวการหลักอยู่ 3 เรื่องใหญ่ ๆ ที่เกี่ยวพันกันอยู่ คือเรื่องธรรมชาติที่เปลี่ยนไป ระบบจัดการของรัฐที่อาจจะสับสนนิดหน่อย แล้วก็การเติบโตของเมืองที่เหมือนจะไร้ทิศทางครับ
ค่ะ ประเด็นที่ยกมานี่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะมันชี้ให้เห็นเลยว่าปัญหานี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค ไม่ใช่แค่สร้างเขื่อนขุดคลองแล้วจะจบ แต่มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่หยั่งรากลึกจริง ๆ การจะเข้าใจมันได้เนี่ย เราต้องมองให้เห็นภาพรวมทั้งหมด ว่าแต่ละส่วนมันทำงานหรืออาจจะไม่ทำงานสัมพันธ์กันยังไง ซึ่งนี่เป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ถ้าเราอยากจะหาทางออกที่มันยั่งยืนจริง ๆ
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันจากตัวการแรกก่อนเลย ที่ดูจะยิ่งใหญ่แล้วก็ควบคุมยากที่สุด ก็คือเรื่องของธรรมชาติและภูมิศาสตร์ของประเทศไทย คือพื้นฐานเลย ประเทศเราอยู่ในเขตร้อนชื้น ฝนเยอะอยู่แล้ว โดยเฉพาะภาคกลางที่เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งตามธรรมชาติมันก็คือ ทุ่งรับน้ำดีๆ นี่เอง
ใช่ค่ะ ธรรมชาติเดิมๆก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่บทวิเคราะห์เขาเน้นย้ำและมันน่ากลัวกว่านั้นก็คือ ตอนนี้เรามีตัวเร่งที่เข้ามาเปลี่ยนเกมไปเลย นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกหรือ Climate Change มันทำให้รูปแบบของฝนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ จากที่เคยตกปรอยๆทั้งวันกลายเป็นฝนที่เทลงมาแบบมหาศาลในเวลาสั้นๆ หรือที่เราเรียกกันว่าฝนตกสุดขั้วนะคะ
หมายถึงว่า ปริมาณน้ำฝนที่เคยตกทั้งเดือน อาจจะมาหมดในวันเดียวเลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ พอเป็นแบบนี้ระบบระบายน้ำที่เคยออกแบบมาเมื่อ 3-40 ปีก่อน มันไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือกับน้ำปริมาณมหาศาลขนาดนี้ มันก็เลยเอาไม่อยู่
โห เหมือนเราใช้ถังขนาดเดิม แต่ก๊อกน้ำมันใหญ่ขึ้นเป็น10เท่าอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ขึ้น มันทำหน้าที่เหมือนเป็นกำแพงที่มองไม่เห็น คอยดันไม่ให้น้ำจากแม่น้ำไหลลงทะเลได้สะดวก โดยเฉพาะช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูง สถานการณ์มันเลยกลายเป็นว่า ข้างบนฟ้าก็เทน้ำลงมา ข้างหน้าทะเลก็หนุนกลับเข้ามา เราเลยเหมือนติดอยู่ตรงกลางเลยค่ะ
พอเห็นภาพเลยครับว่าแค่ปัจจัยธรรมชาติอย่างเดียวก็หนักแล้ว ทีนี้พอธรรมชาติมันโหดขึ้น ระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อรับมือ มันก็ควรจะแข็งแกร่งขึ้นตามไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ควรจะเป็นอย่างนั้น
แต่ตรงนี้แหละครับที่เรื่องมันน่าสนใจมาก เพราะบทวิเคราะห์ชี้ไปที่ปัญหาใหญ่ที่สุด นั่นคือระบบการบริหารจัดการน้ำของภาครัฐ ผมอ่านเจอจุดหนึ่งแล้วแบบ ต้องขยี้ตาเลย เขาบอกว่าประเทศไทยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการน้ำเนี่ยเกือบ 30 หน่วยงาน
โอ้โห ใช่ค่ะ
มันเป็นไปได้ยังไงครับที่จะทำงานร่วมกันได้
นั่นคือหัวใจของปัญหาเลยค่ะ การมีหน่วยงานเยอะขนาดนี้ตั้งแต่กรมชลประทาน กรมเจ้าท่า กรมทรัพยากรน้ำ ปภ กทม อบต เทศบาล คือแต่ละหน่วยงานมีกฎหมายของตัวเอง มีงบของตัวเอง และที่สำคัญคือมีเป้าหมายของตัวเองที่บางทีก็ขัดแย้งกันเองด้วยซ้ำ มันเลยกลายเป็นการทำงานแบบไซโล หรือว่าต่างคนต่างทำ ขาดภาพรวมของทั้งลุ่มน้ำไปเลยค่ะ
แต่เดี๋ยวนะครับ การมีหลายหน่วยงานเนี่ย ถ้ามองอีกมุม มันก็อาจจะเป็นข้อดีได้ใช่ไหมครับ เหมือนมีการคานอำนาจ ตรวจสอบกัน ทำไมในบทวิเคราะห์ถึงมองว่ามันเป็นข้อเสียร้ายแรงขนาดนั้นเลย
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือในทางทฤษฎีการคานอำนาจเป็นสิ่งที่ดี แต่ในทางปฏิบัติของการจัดการน้ำที่มันต้องการความเป็นเอกภาพและความเร็วเนี่ย มันกลับกลายเป็นคอขวดค่ะ บทวิเคราะห์เขายกตัวอย่างที่เห็นภาพมาก สมมุติว่ากรมชลพยากรณ์ว่าจะมีพายุลูกใหญ่เข้าในอีก 3 วัน แล้วต้องการจะพร่องน้ำออกจากเขื่อนเพื่อเตรียมรับน้ำก้อนใหม่ แต่การจะปล่อยน้ำเยอะๆขนาดนั้น ต้องไปดูระเบียบของกรมเจ้าท่าที่เขาดูแลเรื่องระดับน้ำเพื่อการเดินเรือ ซึ่งเขาอาจจะไม่อนุญาตให้ปล่อยทันที เพราะจะกระทบเรือขนส่งสินค้า กว่าจะประสานงานกันลงตัว อาจจะเสียเวลาไปเป็นวันหรือ2วันเลย
ซึ่งเวลานั้นมันสำคัญมาก
ใช่ค่ะ ช่วงเวลานั้นคือหน้าต่างสำคัญที่ตัดสินได้เลยว่า พื้นที่ท้ายเขื่อนจะจมน้ำหรือไม่ นี่คือตัวอย่างของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจริง จากการที่แต่ละหน่วยงานมองแค่มิติของตัวเองค่ะ
โห แค่ฟังก็ปวดหัวแทนแล้วครับ แล้วที่เรามีกฎหมายกลางอย่างพรบทรัพยากรน้ำแห่งชาติปี 61 ออกมาแล้ว ทำไมมันถึงยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้ล่ะครับ
ใช่ค่ะ เรามีพรบฉบับนี้จริง ซึ่งหัวใจของมันคือการตั้งคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือกนช ที่มีท่านนายกเป็นประธาน เพื่อให้มีอำนาจสั่งการทุกหน่วยงานได้ในภาพรวม ฟังดูดีมากใช่ไหมคะ
ฟังดูดีมากครับ
แต่ปัญหาคือในทางปฏิบัติอำนาจสั่งการนั้นมันไม่มีสภาพบังคับจริงจัง พอไปเจอกับกฎหมายเฉพาะของแต่ละกระทรวงที่แข็งกว่า มันเลยกลายเป็นเสือกระดาษไปค่ะ พอจะสั่งการอะไรก็ไปติดระเบียบของกรมป่าไม้บ้าง ติดกฎหมายผังเมืองบ้าง สุดท้ายก็กลับไปสู่วงวนเดิม คือการประสานงานที่ล่าช้า
เข้าใจแล้วครับ เหมือนมีผู้จัดการทีม แต่ผู้จัดการไม่มีอำนาจเปลี่ยนตัวผู้เล่นในสนามได้จริง ทีนี้พอระบบของรัฐมันเป็นแบบนี้ แล้วมันส่งผลกระทบต่อการสร้างบ้านสร้างเมืองของเรายังไงบ้างครับ เพราะดูเหมือนว่าปัญหามันจะลามมาถึงหน้าบ้านเราเลย
โอ้โห ผลกระทบโดยตรงและรุนแรงมากค่ะ และนี่คือเสาหลักที่ 3 ของปัญหาคือการเติบโตของเมืองที่รุกไล่ทางน้ำ ลองนึกภาพตามนะคะว่าในอดีตกรุงเทพและปริมณฑลเต็มไปด้วยคูคลองที่ลุ่มต่ำ ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนฟองน้ำธรรมชาติ หรือที่เราเรียกว่าแก้มลิง คอยซับน้ำไว้ แต่พอเมืองขยายตัวเราทำอะไรกับมันคะ
เราถมที่ถมคลองสร้างถนน
ใช่ค่ะ สร้างหมู่บ้านจัดสรรสร้างโรงงานทับลงไปบนพื้นที่เหล่านั้นทั้งหมด
เราไปสร้างบ้านขวางทางที่น้ำเคยไหลอยู่ทุกวัน
ถูกต้องค่ะ เราไม่ได้แค่ขวางทางน้ำ แต่เราทำลายฟองน้ำธรรมชาติ ที่เคยช่วยเราซับน้ำทิ้งไปเกือบหมด พอฝนตกลงมาหนักๆ น้ำที่เคยมีที่ซึมลงดิน มีที่พัก ก็ไม่มีที่ไป มันก็เลยต้องขึ้นมาบนถนน บนบ้านเรือนของเราแทน แล้วยังมีอีกปัญหาหนึ่งที่ดูเล็กๆ แต่ส่งผลมหาศาลที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็น คือขยะค่ะ
ขยะเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ มีตัวเลขที่น่าตกใจมาก คือขยะที่เจ้าหน้าที่เก็บได้จากสถานีสูบน้ำพระโขนงแค่สถานีเดียว ในวันที่ฝนตกหนักๆเนี่ย มีน้ำหนักมากถึง 10-15 ตัน เทียบเท่ากับรถกระบะประมาณ 10 คันเลยทีเดียว ขยะพวกนี้แหละค่ะ ที่เข้าไปอุดตันท่อระบายน้ำทำให้ระบบทั้งหมดเป็นอัมพาตได้เลย
ฟังดูแล้วเหมือนเรากำลังทำร้ายตัวเองจากทุกทิศทางเลยนะครับ ทั้งในระดับนโยบายที่สับสน แล้วก็ในระดับพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันด้วย แล้วประเด็นเรื่องการเมืองกับงบประมาณล่ะครับ บทวิเคราะห์พูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่ายังไงบ้าง
เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนแต่สำคัญมากค่ะ บทวิเคราะห์ตั้งข้อสังเกตว่า นโยบายแก้ปัญหาน้ำท่วมมักจะขาดความต่อเนื่อง เพราะมันเปลี่ยนไปตามรัฐบาลทำให้โครงการระยะยาวที่จำเป็นจริง ๆ อย่างการสร้างอุโมงค์ระบายน้ำยักษ์ หรือการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ มันเดินหน้าได้ช้าหรือไม่เกิดขึ้นเลย เพราะมันใช้เวลานานเกินกว่าอายุของรัฐบาลชุดเดียวนะคะ
อ๋อ ก็เลยกลายเป็นการเน้นโครงการระยะสั้นที่เห็นผลเร็วๆแทนนะครับ
หาเฉพาะหน้าไป เช่น น้ำท่วมก็ไปแจกถุงยังชีพ ซ่อมถนนที่พัง ซึ่งมันก็จำเป็นนะคะ แต่ไม่ได้แก้ที่รากของปัญหา หรือบางโครงการก็ถูกตั้งคำถามเรื่องความคุ้มค่าของงบประมาณมหาศาลที่ลงไป ว่ามันแก้ปัญหาได้จริงไหม หรือว่ามีเรื่องทุจริตเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
พอฟังมาทั้งหมดทั้งเรื่องธรรมชาติที่โหดขึ้น ระบบราชการที่พันกันยุ่งเหยิง และเมืองที่โตแบบไม่ลืมหูลืมตา มันชัดเจนเลยว่านี่ไม่ใช่ปัญหาที่จะแก้ได้ด้วยวิธีเดียวจริง ๆ ทีนี้ ในเมื่อเราเห็นรากของปัญหาชัดขนาดนี้แล้ว บทวิเคราะห์เขาเสนอทางออกไว้ยังไงบ้างครับ พอจะมีความหวังบ้างไหมครับ
มีค่ะ ทางออกที่เสนอมานั้นชัดเจนและตรงไปตรงมา แต่ต้องอาศัยความกล้าหาญทางการเมืองอย่างมหาศาลในการลงมือทำ ข้อแรกเลยคือ ต้องผ่าตัดใหญ่ระบบบริหารจัดการน้ำ สร้างความเป็นเอกภาพให้ได้ อาจจะต้องมีหน่วยงานกลางที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จ และกฎหมายที่เหนือกว่ากฎหมายของทุกกระทรวง เพื่อให้สามารถบริหารจัดการในภาพรวมของลุ่มน้ำได้จริง ๆ ค่ะ
คำว่าการจัดการลุ่มน้ำนี่พอจะอธิบายให้เห็นภาพชัดๆได้ไหมครับว่ามันต่างจากปัจจุบันยังไง
ได้เลยค่ะ ปัจจุบันเราจัดการน้ำตามเส้นแบ่งเขตการปกครอง เช่น ผู้ว่านครสวรรค์ก็ดูแลแค่นครสวรรค์ ผู้ว่ากทม ก็ดูแลแค่กทม แต่การจัดการลุ่มน้ำคือการมองว่าน้ำทั้งสายตั้งแต่ต้นน้ำที่นครสวรรค์ กลางน้ำที่อยุธยา จนถึงปลายน้ำที่กรุงเทพ มันคือระบบเดียวกัน คนที่อยู่นครสวรรค์ต้องมีแผนร่วมกับคนที่อยู่กรุงเทพ ถ้าต้นน้ำจะปล่อยน้ำต้องมีการวางแผนร่วมกับปลายน้ำทันที ไม่ใช่ต่างคนต่างทำแล้วค่อยมาแก้ปัญหาตอนน้ำมาถึงหน้าบ้านใครบ้านมัน แบบนั้นไม่ทันแล้วค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือต้องมองทั้งแม่น้ำเป็นเหมือนร่างกายเดียวกัน ไม่ใช่มองแยกเป็นแขนเป็นขา ข้อ2ล่ะครับ
ข้อ 2 คือต้องจริงจังกับการวางผังเมืองและควบคุมการใช้ที่ดินอย่างเข้มงวดสุดๆ ค่ะ ต้องกำหนดโซนพื้นที่สีเขียวที่เป็นพื้นที่รับน้ำหรือแก้มลิงธรรมชาติให้ชัดเจน และบังคับใช้กฎหมายห้ามการก่อสร้างหรือถมที่ในบริเวณนั้นอย่างเด็ดขาด ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่กระทบกับผลประโยชน์มหาศาล
และข้อสุดท้ายล่ะครับ
ข้อสุดท้ายคือการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานระยะยาว ที่มองไปถึงอนาคตไม่ใช่แค่แก้ปัญหาของวันนี้ เช่น การสร้างอุโมงค์ระบายน้ำขนาดใหญ่เพิ่มในเขตเมือง การฟื้นฟูป่าต้นน้ำอย่างจริงจัง และที่สำคัญคือการบำรุงรักษาระบบที่มีอยู่ให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เช่น การขุดลอกคูคลองและท่อระบายน้ำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำแค่ตอนใกล้เลือกตั้ง
ซึ่งแนวทางทั้งหมดนี้ ฟังดูแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เคยได้ยินกันมาตลอดนะครับ ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย
ถูกต้องค่ะ ประเด็นคือแนวคิดเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ความท้าทายที่แท้จริงคือ การลงมือทำอย่างต่อเนื่องต่างหาก เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดจากการแก้ปัญหาแบบวัวหายล้อมคอก คือรอน้ำท่วมก่อนแล้วค่อยเข้าไปช่วย ไปสู่การวางยุทธศาสตร์ป้องกันในระยะยาว แล้วลงมือทำอย่างจริงจัง ต่อเนื่องไม่ว่ารัฐบาลจะเปลี่ยนไปกี่ชุดก็ตาม
สรุปแล้วปัญหาน้ำท่วมของประเทศไทย มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของฝนที่ตกหนักเกินไป แต่มันเป็นเหมือนก้อนไหมพรมที่พันกันยุ่งเหยิงระหว่างภูมิศาสตร์ ภูมิอากาศ ระบบราชการ การเมือง และวิถีการพัฒนาประเทศของเรา การจะคลายปมนี้ออกได้ จึงต้องทำไปพร้อมกันทุกมิติ จะเลือกทำแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง และหวังว่าปัญหาจะจบไป เป็นไปไม่ได้เลย
ใช่เลยค่ะ และก่อนจะจบการสนทนาในวันนี้ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าขบคิด เพื่อให้เราทุกคนได้นำไปไตร่ตรองกันต่อนะคะ ในเมื่อเราทุกคนรู้ดีว่าสายน้ำนั้นไหลไปโดยไม่เคยสนใจเส้นแบ่งเขตการปกครอง ไม่ว่าจะเป็นเส้นแบ่งจังหวัดหรืออำเภอคำถามก็คือ อะไรคือการเปลี่ยนแปลงเชิงทัศนคติที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้เราทุกคนทั้งภาครัฐและประชาชน เริ่มมองและบริหารจัดการน้ำในฐานะทรัพยากรที่เราต้องใช้ร่วมกันทั้งระบบ แทนที่จะมองเป็นเรื่องของแต่ละหน่วยงาน หรือเป็นปัญหาของแต่ละพื้นที่เท่านั้นคะ
ขอบพระคุณท่านที่รับชมคลิปทุกท่าน ขอความกรุณากดติดตามและระฆังแจ้งเตือน เพื่อให้ช่องเซียงหมาน story ได้รับใช้ท่านในคลิปถัดไป ขอบพระคุณครับ